แชมป์ในการเสริมทัพเนี่ยเป็นของทางฝั่งนครราชสีมาครับ 16 คน คาราบูเอเปิดลูกนี้มาได้หลุดมาไหมเอาครับไรเชล ยังหาจังหวะเปิดเข้ามาแล้วก็โลซ่าโอ้โห 1-0 ครับทำจนได้ครับสำหรับทางพีทีประจวบนะครับจาก Samuel Rosa ในนาทีที่ 32 ยันเตือนมาหลายครั้งนะครับ
ครับ เปิดขึ้นมาเนี่ยเอาชนะทางกองหลังของสุโขทัยขึ้นมานะครับจังหวะนี้ชนะทางริวเฮอาราอิครับแล้วสุดท้ายกลายเป็น Samuel Rosa ที่รอชาร์จนะว่ากิติพันธ์เองจะพยายามปัดแล้วครับแต่ยิงมาแรงเอาไม่อยู่ครับ อาราอินี่เอาไม่อยู่มา 2-3 จังหวะแล้วเหมือนกันครับก่อนหน้านี้ ไรเชลมาจริงครับจังหวะนี้จ่ายปาดมาโรซ่าถึงก่อนแล้วก็เรียบร้อยครับ
งานนี้ก็พยายามจะเปิดให้กับ Samuel Rosa นะครับ แล้วตอนนี้ก็สำเร็จผลแล้วโอ้โหแต่ก็เกือบเซฟได้เหมือนกันนะครับกิติพันธ์ บอลตกคาราบูเอพักแล้วให้ประสิทธิ์ลูกนี้ไปที่คาราบูเอยังไงครับลากไปแล้วมายังหาจังหวะแล้วหยอดเข้ามาลูกนี้ได้มงโรซ่าแล้วก็ตวัดยิงอีกทีนึงโอ้โห ไม่เข้าครับ คืนกลับไปที่ประสิทธิ์ สายเปิดเลียดเข้ามาเลยมาเอาครับโรซ่าพลิกแล้วหาจังหวะอ้าวแล้วล้มลงไปผู้ตัดสินเป่าจุดโทษเลยครับโอ้โห จังหวะนี้โอ้โหเป็นอะไรอีกนะครับ
เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครับ บอลเนี่ยมาถึง Samuel Rosa นะครับก่อนที่เจ้าตัวก็พยายามจะหลอกทางอาราอิอยู่สุดท้ายเนี่ย ล้มลงไปครับ
เจ้าตัวพยายามบอกว่าไม่ได้ทำอะไรแต่เดี๋ยวดูขาครับ
ครับ ก็ อยู่ที่ดุลยพินิจของผู้ตัดสินแล้วครับคือ
จะช่วยเซฟให้อยู่ในเกมได้หรือเปล่าสุโขทัยหรือ จะเป็นประจวบที่จะออกนำห่าง Samuel Rosa วิ่งเข้ามาแล้วซัดโอ้โหเรียบร้อยครับ2-0 นาทีที่ 68 ครับ Samuel Rosa เหมาคนเดียว2ประตูให้พีทีประจวบบุกมานำ สุโขทัยครับ 2-0
กิติพันธ์เนี่ยพุ่งถูกนะครับแต่โรซ่ายิงจังหวะนี้มุมฉีกดีเหลือเกินครับ ยิงลูกนี้เข้าประตูไปครับ2-0ครับ ใช้โอกาสไม่เปลืองจริงๆนะวันนี้ของพีทีประจวบ
เสียบอลไปชินวัตร เอาบอลกลับมาบุก จิ้มขึ้นหน้ามาคาราบูเอจี้เข้าไปและยิงเรียบร้อยเลยครับ3-0ครับลอสเซมี่คาราบูเอนาทีที่ 88 โอ้โหพีทีประจวบฝังสุโขทัยเลย
อยู่เลยครับ เชลวัตแล้วจ่ายจังหวะเดียวคาราเบเอจับอยู่แล้วยิงลูกนี้เข้าไปครับ